โรงเรียนบ้านเฮหย่องภูเงินประชานุกูลสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 2 อักษรย่อประจำโรงเรียน หยพ วิสัยทัศน์ประจำโรงเรียน โรงเรียนและชุมชนมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนด้วยนวัตกรรมทางการศึกษาผู้เรียนมีความรับผิดชอบซื่อสัตย์มีวินัยมีจิตอาสาเรียนรู้วิถีชีวิตใหม่ใส่ใจเทคโนโลยีร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีมีผู้บริหารและครูมืออาชีพใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ประจำโรงเรียน โรงเรียนคุณธรรมนำสุขภาพใช้ชีวิตวิถีใหม่หัวใจพอเพียง อัตลักษณ์ประจำโรงเรียน ชาวปัญญาดีมีคุณธรรมน้อมนำวิถีพอเพียง คติธรรม นัตถิปัญญาสมาอาภาหมายถึงแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ค่านิยมโรงเรียน T Teamwork ทำงานเป็นทีม A Accountability มีความรับผิดชอบ S Service Mind มุ่งมั่นบริการ N Network and Communication สัมพันธ์เครือข่าย ปัจจุบันบริหารงานโดยดร.สิงห์ประเสริฐนาคโคตรคำผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเฮหย่อง ภูเงินประชานุกูล นางสาวนิตยาเกาะแก้วรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเฮหย่องภูเงินประชานุกูล นางสุปราณีสารเศรษฐ์หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางนิตยาพรคำธเนศหัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นายกิติพรสัพพโสหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางพรพันธ์ภูนาเหนือหัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นายวีรวุฒิสัพพโสหัวหน้าฝ่ายบริหารงานสัมพันธ์ชุมชน โรงเรียนบ้านเฮหย่องภูเงินประชานุกูลสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 2 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2464 หมู่ที่ 13 บ้านภูเงิน ตำบลเฮหย่อง อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 363 คน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 22 คน มีเขตพื้นที่บริการทั้งหมด 7 หมู่บ้าน จากการบริหารสถานศึกษาโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ใช้พื้นที่เป็นฐาน บูรณาการรอบด้าน ประสานเครือข่าย สื่อสารภายในองค์กร โดยขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมผ่านแผนงาน โครงการกิจกรรมด้วยนวัตกรรมโพลิสโมเดล ภายใต้ปัจจัยสู่ความสำเร็จ ประกอบด้วยผู้นำผู้รับผิดชอบเอาใจใส่การจัดองค์กรที่มีความเหมาะสมและภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง โรงเรียนบ้านเฮหย่องภูเงินประชานุกูลจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญสร้างคนเก่งให้มีความสามารถหลากหลาย และมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความประพฤติดีมีคุณธรรมจริยธรรมดำรงตนอย่างมีความสุข โดยมีการจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 2. กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโดยมีโครงการและกิจกรรมที่หลากหลายดังนี้ กิจกรรม To be Number One กิจกรรมสืบสานอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีของชุมชนและท้องถิ่นผีโขน
กะนะโมเป็นเก้า
พุทโธกะนะโมเป็นเก้า
คอยสิเว้าเรื่องกาบพระมุนี
เว้าเรื่องกาบพระมุนี
พระมุนีเหนือหัวเป็นเจ้า
พระมุนีเหนือหัวเป็นเก้า
เว้าไปหน้าแห่งกว้างกว่าหลัง
ไปหน้าแห่งกว้าง
กิจกรรมการฝึกทักษะพื้นฐานกีฬาฟุตบอล อะคาเดมี่ ห้องสมุดมีชีวิตเพื่อเสริมสร้างนิสัยรักการอ่าน ด้านกิจกรรมเรียนรู้ตามกลุ่มที่สนใจลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ได้แก่ การประดิษฐ์ดอกไม้จากผ้าใยบัว การปลูกผักไฮโดรโปนิก การทำแซนด์วิช ถนนเรียนรู้ชีวิตวิถีไทยทุกวันอังคาร โคกหนองนาโมเดล ได้แก่ การดำเนินการปลูกพืช การเลี้ยงปลา การเลี้ยงไก่และไส้เดือน จากการจัดกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านไหหย่องภูเงินประชานุกูล มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คะแนนเต็ม 100 คะแนน ผลการสอบประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน NT National Test คะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ และได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนสกลนครมิวครับ ส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดนักกีฬาฟุตบอลที่มีคุณภาพเข้าเรียนต่อในสโมสรฟุตบอลชั้นนำ เป็นผลมาจากความร่วมมือความเอาใจใส่ และความตั้งใจของครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ดีมีคุณภาพ และผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลยอดเยี่ยม 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม รางวัลนวัตกรรมทางการศึกษา โรงเรียนบ้านเฮหย่อง ภูเงินประชานุกูล โดยการบริหารของดร.สิงห์ประเสริฐนาคโคตรคำ ซึ่งเป็นต้นแบบของหลักการบริหารจัดการ ส่งผลให้ได้รับรางวัลด้านการส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการนำเสนอผลงานตามโครงการความเป็นเลิศในการจัดการศึกษาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และรางวัลอื่น ๆ ในด้านการบริหารสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลเป็นสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เป็นโรงเรียนเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นโรงเรียนที่มีรูปแบบนิเทศภายในสถานศึกษาแบบกัลยาณมิตร เป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เชิงรุก ได้รับการรับรองโรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดห้องสมุด เป็นตัวแทนโรงเรียนในการนำนักเรียนเข้าร่วมแสดงผลงานในการจัดนิทรรศการโรงเรียน To be Number One ระดับประเทศ ทำให้สถานศึกษามีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองและชุมชนส่งผลให้เป็นที่ยอมรับของชุมชน ชุมชนจึงส่งบุตรหลานมาศึกษาในโรงเรียนบ้านเฮหย่องภูเงินประชานุกูลด้วยความไว้วางใจด้วยดีตลอดมา โรงเรียนบ้านเฮหย่องภูเงินประชานุกูล โดยคณะผู้บริหารคณะครูและบุคลากรในสถานศึกษาทุกท่าน จะยึดมั่นในอุดมการณ์จรรยาบรรณของความเป็นครู พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละ และมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ผู้เรียนเป็นคนเก่งคนดีและมีความสุขเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป